สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย เอ เอ ไนน์ วินเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไอ้มาเล่นเกมอันบึ้งเกือนะครับผมนะก็มาด้วยทุนที่ หมื่นห้าพัน เนาะครับเนาะขอจัด spin ที่ bet สองร้อยเลยแล้วกันนะครับ หมื่นห้าพัน งัดทั้งงัดกันไปเลยนะครับมา สุ่มมาจังหวะนี้ได้อะไรเอ่ยฮึบฮึบฮึบโอเคถือว่าได้ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับผมนะก็เก้า spin คูณทีละสองนะครับอาได้อยู่นะครับ คูณ combo ทีนึงก็จะเพิ่มตัวคูณไปทีละสองนะครับ โอเค สวยงามมาแล้วมาแล้วนะครับผมนะนึกว่าจะว่าวรัวๆ <laughs> เอาว่าวรัวๆเลยครับพี่ดอกเอ้ยแววเกียร์มาแตะไกลแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยจังสี่เรียบร้อย โอเคได้อยู่อื้อฮือไปหนึ่งทีนะครับผมนะ โอ้ย spin กับซิเบิร์ดแล้วครับผมบาทที่เหนียวเหลือสาม spin หนึ่งนะครับผมนะ ก็ต้องลุ้นทุนคืนนะครับตอนนี้โอ้ได้มาแปดร้อยหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็อื้อฮือไปหนึ่งทีนะครับก็พอได้เลี้ยมอยู่เนาะครับเนาะ ได้คืนมาพันสองแล้วนะครับ มาแล้ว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 มานี้ก็เอ๋เกียรครับผมเอ้าโล่งใจแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วก็เอ๋เกียรครับผม เออโล่งใจแล้วครับผมบาทที่นี่เอ้าอย่างหน่อยก็มีทุนไว้เบ็ดนะครับผมนะ รางวัลระดับบิ๊ก ไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ ได้ขึ้นมาเก้าพันแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วก็เอ๋เกียรครับผมสวยพี่สวย มาอีกแล้วมาอีกแล้วก็เอ๋เกียรครับผม ถุงทองถุงทองถุงทองโอ้ยตัวเขียวไหมยังเดี๋ยวนี้อ่าโอเคครับผม ก็เรียบร้อยครับผมเจ๊งคอรัวนะครับผมนะสงสัยมันชอบความรุนแรงนะครับได้เดี๋ยวเจอแผนสองข่อยนี่มาเบสสี่ร้อยนี่มา พันรอบยาวๆตะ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 ไปครับผม สงสัยมันชอบความรุนแรงนะครับผมนะมาแล้วมาแล้วก็เตะเกี่ยวกับผมวายแตกคู่จากซีบีแตกแท้แน่นอนวายเตะเกี่ยวกับผมเฮ้ยเฮ้ยเตะเกี่ยวกับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยครับผมเอาเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเข่าโบนัสเบสสี่ร้อยบอกแล้วมันชอบความรุนแรงเลยครับผมนะ เฮ้ยก่อนเข่าโบนัสกับ big win ไปเก้าพันแหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มันชอบความรุนแรงนะครับผมนะ ตัวคุณหน่อยเพี้ยนโอ้ spin เน้นๆเลยนะครับผมนะสุ่มได้ spin เน้นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเกียร์มาตะไกลแล้วครับผมบาทที่นี่โอ้ย ตัวคุณได้เพิ่มทีละหนึ่งเองนะครับผม โอเคแต่แต่ถ้า combo บ่อยๆกับบอเนี่ยคือกันนะครับผมนะ สวยงาม มีต่อบอจังหวะนี้โอ้ แต่ถ้า combo ดูดูเนี่ยผมบอกเลยนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วจังสิก็เอ๋เก่งครับผมสวย บอกแล้วมันชอบความรุนแรงเลยครับผมนะ เบาๆนิ่มๆไม่ชอบนะครับชอบแบบซาดิสนะครับจัดให้เลยนะครับเป็นยังไงนะครับผมนะ แต่มันที่แตกบ่เท่านั้นแหละนะครับผมบาทที่เหนียว โอเค combo อยู่ combo อยู่ก็ ไปหนึ่งทีนะครับผมนะตัวคูณเริ่มไหลขึ้นเริ่มเลยนะครับผมนะ เอ๋เกี่ยวครับผมเอาละตัวคูณเริ่มไหลขึ้นแล้วครับผมพี่น้องบ้างนี่ยังก็เอ๋เกี่ยวครับผม มีต่อปะ โอเค combo ต่อเนื่องก็เอ๋เคียงต่อเนื่องนะครับผมนะเต็มเคียงต่อเนื่องไปเลยนะครับเอาละนะครับแตกหมื่นแปดไปแล้วครับผมยิ้มแป้นล้อได้แล้วนะครับ ว้ายบักใหญ่พี่น้องบักนี่ก็เอ๋เกี่ยวครับผมหมื่นเก้าพี่น้องเอ้ยมันชอบความรุนแรงนะครับมาอีกแล้วก็เอ๋เกี่ยวครับผมสวยงามสวยงามนะครับผมนะ เอ้ยได้อีกแล้วครับผมบังไงนะครับรางวัลระดับซูเปอร์อีกแล้วนะครับหวานเจี๊ยบนะครับเนาะ เอาละ คูณสิบเอ็ดรออยู่แล้วนะครับ spin ก็เหลือเยอะนะครับผมเนี่ยขอบ้างใหญ่ๆอีกสักบ้างเนี่ยนะนะครับ โอ้ยเบารัวๆเลยครับผมบาทที่เหนียว นั่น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 อย่าบอกว่าได้เท่านี้เด้ <laughs> แต่ spin เหลือหลายอยู่นะครับ bet ก็สูงนะครับผมนะโอเคบังไงพี่น้องเอ๋เก่งครับเออหมื่นสามอีกแล้วนะครับมีต่อปะมีต่ออีกนะครับบ้างนี่ก็เอ๋เก่งครับเออไม่ว่าอะไรมาก็เต็มเคียงนะครับสกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับผมบอกแล้วมันชอบความรุนแรงมันชอบความรุนแรงเอ๋เก่งครับเออ โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยหกหมื่นนะครับผมนะรางวัลระดับซูเปอร์อีกแล้วนะครับโอ้ย มาอีกหนึ่ง spin นะครับผมนะ จื้อยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับผมนะ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับ คูณสิบห้ารออยู่แล้วไม่ว่าอะไรมาก็จะเต็มเคียงนะครับผมนะ bet สูงด้วยนะครับมาแล้วบัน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 แล้วเอ๋เกียรติครับผมพี่น้องเอ้ยบักไงอีกแล้วนะครับมันชอบความรุนแรงนี่หว่าเกมบึ้งเกลือนะครับผมนะไม่ <coughs> โอ้ย <laughs> สำลักน้ำลายเจ้าของว่าวดูหลายนะครับ เฮ้ยบางไงแตกอีกแล้วครับผมรางวัลระดับซูเปอร์สามหมื่นสี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ แตกแสนหมอแตกแสนหมอจังหวะนี่เฮ้ยโบเหลียอะไรครับผม เอ๋เกียรติครับผมมีลุ้นแสนนะครับผมนะมีลุ้นแตกแสนนะครับเรียบร้อยครับผมเอ๋เกียรติครับผมแตกแสนเรียบร้อยนะครับผมนะ โอ้ยเอาละครับผม นึกว่าจะเป็นแววเกียร์มันโมเมนต์ตัวนี้บังใหญ่ๆตัวนี้นะเอ้ยเน้นๆเลยนะครับผม เป็นยังไงชอบความรุนแรงใช่ไหมเป็นยังไงผวาไปหนึ่งทีนะครับผม <laughs> เป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไงนะครับผมบอกแล้วมาแล้วบันแล้วบันแล้วไปเอ๋เก่งครับผมสวย พี่ต่อปะ อืมเอาได้อีกหนึ่ง spin นะครับขอบังยังไงปิดท้ายจักบาทเลยนะ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเว้ยแต่เก็บเสียนะครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ เหลียเชี่ยนะครับผมนะพอพอพอเลิกเลิก <laughs> จะ spin บ่แตกปั้นเทีเดียวเข่านะครับเข้า bet สี่ร้อยพร้อมนะครับชอบความรุนแรงนะครับ อย่าเจือนะครับเป็นยังไงนะครับหน้ามืดไปหนึ่งทีบอนะครับผมนะ สะใจนะครับผมนะโอเคครับผมกลับมาไปต่อแล้วนะครับก็ขอตัวแยกย้ายกันเลยแล้วกันเนาะอ่ะไปไปไปแยกย้ายครับผม